เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมแจ็คเลือกคลินช์นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาทำการสรุปดราม่าทั้งหมดของ พี่ต้อมนะฮะอันที่จริงก็ไม่ทั้งหมดหรอกอันนี้ก็เป็นดราม่าครั้งแรกนะครับผมของช่องพี่ต้อมนั่นเองนะครับผมโอเค เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือเมื่อสักครู่นี้ครับพี่ต้อมเขาได้ทำการเปิด stream ว่าดราม่าอะไรครับผมเนี่ยแล้วเนื้อหาใน stream นะฮะก็จะเกี่ยวกับการว่า พี่ต้อมอ่ะเหมือนโดนเด็กของช่อง JzGaming มาหาว่าพี่แกไปก๊อปคลิปคนอื่น ซึ่งพี่ต้อมแกก็งงมากเลยครับคือแกนอน
สวัสดีครับพี่เราจะได้ Roblox เช่น
คือปกติแกก็เครียดมากมากอยู่แล้วคือแกนอนเที่ยงคืนแล้วตื่นตี 3ปกติแกเครียดอยู่แล้วคือแกตื่นมาก็ต้องเจอดราม่าแบบนี้คือแกเครียดมากเลยเว้ยแล้วเรื่องเกิดอย่างนี้ คือทาง JzGaming นะครับก็ได้ทำกา
นะครับวันนี้เรา
ร ลงคลิปที่มีชื่อว่าสอนหานวมมวยอุปกรณ์ใหม่ทั้งช่องแก JzGaming นั่นเองนะครับก็ ถามว่าแกกับพี่ต้อมใครลงก่อนกันผมขอยืนยันได้ 100% เลยนะครับว่าพี่ต้อมลงก่อนครับผม พี่ต้อมลงก่อน 100% ครับผมเพราะตอนนี้ซึ่งทางด้านของช่องพี่ตั้ม Channel ครับผมทำการลงคลิปนี้ก่อนช่อง JzGaming มา 3 ชั่วโมงครับผมโดยที่ช่องต้อม Channel นะครับผมลงคลิปนี้มา 6 ชั่วโมงนะครับแต่ช่อง JzGaming ลงคลิปมา 3 ชั่วโมงผมขออนุญาตไม่ใส่ร้ายไม่ discredit ใครนะครับว่าช่องใครก๊อปช่องใครเพราะการก๊อปขออนุญาตบอกกันนะครับว่าการก๊อปคือการยกมาทางดุ้นและไม่ให้เครดิต หรืออาจจะให้เครดิตแต่คุณก็สามารถโดนฟ้องได้นะครับผม ซึ่ง FC ของทางด้าน JzGaming ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นเด็กเกรียนหรือว่าเด็กที่มันต้องการจะให้ร้ายพี่ต้อมแต่อย่างใดนะครับทำการทักมาหาในคอมเมนต์ของพี่ต้อมว่าเอ้ยพี่แม่งก๊อปอ่ะพี่แม่งก๊อปอ่ะ ซึ่ง ก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เป็นพวกเกรียนผมไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเกรียนหรือพวกที่เข้าใจผิดนะครับทำการ คอมเมนต์ของทางด้านช่องพี่ต้อมนะครับว่าเอ้ยพี่แม่งก๊อปว่ะพี่แม่งก๊อปเป็นจากช่อง JzGaming ว่ะซึ่งมีจำนวนทั้งหมด50คนนั่นเองนะครับที่มาคอมเมนต์ใส่ร้ายของทางด้านพี่ต้อมนั่นเองครับซึ่งทางด้านพี่ต้อมได้ทำการออกมา stream แล้วนะครับว่าคือผมไม่ได้ก๊อปใคร 100% และผมหาข้อมูลทาง Discord 100% ผมลงก่อนทุกๆคนแน่นอนนะครับซึ่งผมสามารถยืนยันได้เลยนะครับว่าพี่แกลงก่อนทุกคนนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าคนดูอยากจะไปหาคอมเมนต์หรือคอมเมนต์ที่ไปหาว่าอะไรทางด้านของพี่ต้อมก็ไม่ต้องไปหานะครับเพราะตอนนี้พี่ต้อมทำการลบไปหมดแล้วนะครับก็โอเคเรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก่อนจะปิด stream ฮะพี่ตั้มแกก็ทำการลบ stream เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก่อนที่แกจะ ลบ stream พี่แกก็บอกอีกว่าหรือใครที่อยากดูผมสรุปดราม่าก็มาดูช่องผมได้เลยนะครับแล้วก็พี่แกบอกอีกว่าเดี๋ยวพี่แกจะทำการติดต่อช่องส่วนตัวของ JzGaming นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคนที่รักกันชอบกันนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ